Eyes on the prize, I know sometimes you might fall on your way.
บ๊ายบาย
Pull your head up, you get down when things don't fall into place.
บ๊ายบาย ชูนิ้วดิชูนิ้ว
Got
ดูคลิปนี้ก็ ก็ไปดูกันได้เลยนะคะ
ทำไมพูดใหม่
ถ้าเพื่อนๆอยากดูคลิปก็มาดูกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยววันเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะไปสไลเดอร์ให้ดูนะครับ แต่ตอนนี้ผมขึ้นไม่ได้ครับ
อ่าไปขึ้นมาเราไปสไลเดอร์ให้ดูหน่อยสิ
Yeah, breathe till you've understood.
อ่า
Until you
อ่า
like it's love again. Feel the sunlight on your skin. Keep your heartbeat beating. Go on, go on, breathing.
เสียงแหลมดีนะไอ้คนเนี้ย
Take a look around you here right now, you remember this time. 'Cause you only got the moment, so
โอเคหน่อยเร็ว
while you're alive. Taking it all in one break at a time. Just let it be and you will see everything will align. No, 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 don't worry about nothing, oh, it's all gonna be good. Oh, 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 you really something now, didn't you know that you could? No, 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 don't worry about nothing, oh, it's all gonna be good. Don't worry about nothing, don't worry about nothing, nothing, oh, it's all gonna be good.
ทำไม ทำไม อ่ะ
Like you know you should. Yeah,
ย่าลงไม่ได้ ใครก็ได้ช่วยย่าด้วย เอาค่ะ เฮ้ยดูขาย่า เฮ้ยเพิ่งจะเห็นว่าขาย่าไม่
เอายังไงเนี่ย
โอ้ยแม่ โอ๊ย ไอ ไอคนถ่ายก็ไม่ช่วยด้วยนะ ขอขำก่อน โอ๊ยโอ๊ย ได้ยัง โอ้โห อิง ทุกคนขึ้นน้ำกันหมดเลยอ่ะ
ไปเลยเลโก้เลย
โอ้โห ร้อง ร้องซะน่าสงสาร รอบเดียวเนี่ยนะ
ใจ อาเท หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง ชาบูชมะ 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 나는 설명 참게 그 혼난 혼지 내가 먹는กับคู่กัน คนนั้น นั้นนั้นจำได้เปล่า
เอาไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาสติกเกอร์ปิดให้อันนี้เขาทำอะไรอยู่คะ ขอเขาประชุม ประชุมอยู่จ้ะเหรอลูก ทัน ไหนชูชูโทรศัพท์ให้ดูหน่อย เมื่อกี้อ่านสระผมมาครูก็โทรมาด้วย
ได้ต่อ
อ้าวก็เขาให้หนูให้ทันเข้าประชุมไง อาไม่ได้รับสายครู มาเที่ยวก็ยังได้ประชุมงานนะคะ เอาตั้งใจฟังสิคุณ แล้วเดี๋ยวค่อยไปร้องเพลงกับน้อง เป็นไงคะ
ดู TikTok ครับ
สนุกไหมคะ ไม่ไปแจมกับเขาอะ
เดี๋ยวรอเด็กชายทองค่ะ
อ๋อโอเค บ๊ายบาย บ๊ายบาย โอ้หนวกหูมากเวอร์
ดีสิ
หนวกหูมากค่ะห้องนี้ เหนื่อยยัง
โอ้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 
หมดแรง
เออ เยอะเชอะ
ย้อนตาตอนงอนตอนงอนตอนงอน
เลยขอทานเขากินร้องเป็นศิลปะ อันพ่อแม่ให้มาเป็นมรดกไทย เป็นมรดกตกทอดมาจนแก่เฒ่า จนเดินเหินแข้งเขาชักไม่ไหว แล้วกรมประชาสงเคราะห์เขาก็จับตัวว่าขอทานนี้ชั่วขอไม่ได้ เอาใครท่อนใครของใครท่อนของใคร
น่ารำคาญเลยคว้ามีด
อ่ะเตรียมท่อนของท่าน
ไปลาไม้ตีนไก่
โอ้โหกว่าจะได้
เออเลยนะ
เอาเลย เอาเลย
อีเอาเอา
เออยัง แม่เท่าเรามา
สู่บ้านบทเพียงชีวิตทยาทานตำนานว่าที่พบเมืองสุพรรณจบชีวิตขอทานเราไม่ทิ้งไก่
แม่เท่าเรามาสู่บ้าน
Breathe like you know you should. Yeah, breathe till you've understood. Until you're feeling like yourself again. Feel the sunlight on your skin. Keep your heartbeat beating. Gone, gone, breathing. Gone, gone, breathing. Gone, gone, breathing.
เขียนว่าอะไรอ่ะลูก
ก็คือ ทะเลตรงนี้ใหญ่ ใหญ่ใหญ่
อ๋อเหรอ
Take a look around here right now, you remember this time. 'Cause you only got the moment, so own it while you're alive. Taking it all in one break at a time. Just let it be and you will see everything will align. No, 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 don't worry about nothing, oh, it's all gonna be good. Oh, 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 you're really something now, didn't you know that you could? No, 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 don't worry about nothing, oh, it's all gonna be good. Don't worry about nothing, don't worry about nothing, nothing now, it's all gonna be good. So breathe like you know you should. Yeah, breathe till you've understood.
ทำอะไรอ่ะ เมื่อกี้ทำนิ้วอะไร
Until you're feeling like
เดี๋ยวจะแป๊บแป๊บแป๊บแม่เข้าหัวอยู่ฟังไม่รู้เรื่องโอเค
เมื่อกี้ทำนิ้วอย่างเงี้ยทำยังไง
ข้างหนึ่งข้างหนึ่ง
เอียงดิเอียง
โอเค โอเคไอ้นะแม่
ทำมืออะไรเมื่อกี้
ฮะที่มีเดี๋ยวโต
ที่มีเหี่ยวโต
ใช่
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも
ก็คือแบบอยากลองสไลเดอร์ค่ะ โอ้ยเสียวกันไปหมดเลยเนี่ย ต้องค่อยๆนะ ลุ้นลุ้นลุ้นอุ้ยพ่อค่อยๆนะ โอ้โห แรงเชียร์ ทุกคนก็คือออกมาดูกัน ก็คือตื่นเต้นมากปู่จะสไลเดอร์เอาละ
ตั้งสมาธิ สู้สู้ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ ความเร็วอยู่ที่ ร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
เร็วอยู่ไหม ค่อยๆค่อย
จริงๆ ความเร็วมากนะครับ อันนี้ทำ slow นะครับ
ๆเดี๋ยวมีรอบที่สองแน่
จำไว้นะครับ เวลาเด็กเล่นแบบนี้ต้องมีผู้ใหญ่ดูแลนะครับ
น่าน่าน่าเขาลีลาเยอะอยู่
ก็ไม่ดูแลลีลาเยอะจัง ไม่ดูแล
โอ๊ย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 แขนแขนอ้าวผมผม
ยังไม่อยู่มือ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 คิดว่าจะได้โดดลงไปช่วยกันแล้ว
หมดหล่อเลย
อ่ะดูดิ
มีรอบสองไหม
เกือบคิดว่าจะได้ลงไปช่วยแล้วนะครับผมเนี่ยครับเด็กเล่นต้องมีผู้ใหญ่ดูแลมันอันตรายครับ
ใช่ น้ำเข้าจมูกนะ ไม่เอาละ
Put the mirror in your heart and baby, just live. Let the moment take you, make you forget. Put the mirror in your heart and baby, just live. Just breathe it in, yeah, breathe again. Just go on, go on, breathe in. Oh no, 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 no. Breathe in, breathe in, breathe in. Breathe in.